1 hour later.
แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F DROF คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผม แอะแฮวันนี้นะฮะไม่ได้มาเล่น กิโลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนเรียกนะครับโอ้โหเห็นถกเถียงกันกิโล แล้วก็กิโล แล้วก็ไคโลแล้วก็อะไรไม่รู้ครับโอ้โหเยอะแยะหมดเลยนะครับก็ตามนี้ฮะเรียกปืนอะไรก็ได้นะครับ ก็ตอนนี้เหมือนมีคนลงกับผมด้วยนะอยู่ข้างหน้านะครับลงโกดังเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสอดแหนมก่อนเฮ้ยสอดแหนมไม่ใช่สอดแหนม แหมเอ้ยอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเปิดประตูย่องไปเนี่ยอยู่ตรงใต้ตีนผมเลยนะ งั้นก็โดดงัดหน้าเลยสิครับโดดไปเลยโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยไปหนึ่งเลย วันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นตามปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปเลยนะครับผมไม่ได้เล่นปืนกิโลนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าตัวปืน Fennec นะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะรู้ว่า Fennec ยังเล่นได้อยู่ไหมแต่ผมการันตีเลยครับเพราะว่า Fennec ไม่ได้โดน nerf ยังไง Fennec ก็เป็นที่หนึ่ง ในอนาคตครับต่อให้มีปืนที่ดีๆยังไงอะ Fennec ก็ยังเล่นได้ถ้า Fennec ไม่โดน nerf การที่จะมีปืนมาครองบัลลังก์แทน Fennec ได้อะไม่ใช่ว่าการอัปเดตใหม่ปืนใหม่เข้ามาเรื่อยๆครับแต่เป็นการที่ต้อง nerf Fennec ลง การที่จะ nerf Fennec ทำให้ Fennec ได้แบบเล่นไม่ได้แบบอยู่หมัดเลยนะก็คือหนึ่งเลย ลด เขาเรียกว่าไงนะ ลดกระสุนของ Fennec ลงจาก30นัดให้เหลือ25นัดเหมือนเจ้าตัว MSMC นะครับแล้วก็เพิ่มแรงดีด เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเฮ้ยโหเอ็งจะหลบพี่ทำไมเนี่ยพี่กำลังจะพูดมันๆเลย นะครับเอาทำให้เหมือน MSMC ครับเมื่อก่อน MSMC มันเป็นปืนที่ดีดใช่ไหมแต่มันนิ่งกว่านี้นะครับแต่ Fennec อ่ะมันต้องเพิ่มแรงดีดหรือไม่ก็ อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ปืนมัน ยิงยากขึ้นกว่านี้ถึงจะ nerf มันลงครับแต่ patch นี้ผมมั่นใจเลยครับปืนกิโลเข้ามาปืนPPSH เข้ามานะครับ ยังไงเนี่ยโอ้โหเจอ cordite เข้าไปไม่ร่วงเดี๋ยวผมค่อยพูด ยังไงครับ ผมกล้าพูดได้เลยครับว่า PP ไอ PP เนี่ยไอปืนที่เข้ามาใหม่นะผมขอเรียก PP นะครับไม่ใช่ PP 19นะครับมันคือ PPSH นะครับผมขอเรียกสั้นๆว่า PP แล้วกันไอ้เจ้าตัวเนี้ย ไม่มีทางที่จะมาเป็น meta แทน Fennec ได้ถ้า Fennec ไม่โดน nerf นะครับยังไงก็เหอะถึงมันจะแรงถึงมันจะดีก็เหอะคอยดูเถอะครับ มันเป็นได้ยากนะเพราะว่า Fennec ยังอยู่ Fennec ไม่โดน nerf นะครับ ส่วนของ เจ้าตัว AR นะครับกิโลนี่หนัก ไม่ได้เป็นต้องรอดูของแต่งครับแต่วินาทีนี้ที่จับที่รู้นะ ก็ยังไม่ถึงขั้น AK ไม่ถึงขั้นพวก M13 นะครับต้องรอดูไปเรื่อยๆ นะครับผมโอเคตอนนี้เจอศัตรูแล้วผมขอจอดยิงก่อนเลยแล้วกัน Fennec ลูดหน้าเกาะส้มหมดไปแล้วยังไงครับหุย โอ้กระสุนหมดก่อนอันนี้มันเป็นยังไงสวัสดีครับ แหม อันนี้เป็น Fennec เก็บพื้นนะครับระยะ damage เลยไม่ได้นะครับ โอเคผมยังไงครับ หายตัวโอ้โหดูดิยิงจนเกาะแตกแล้วอะนะครับ โอ้โหเดี๋ยวตามไล่ล่าก่อน ตามไล่ล่าก่อนเลยแล้วกัน ผมขอยืนยันนะวินาทีนี้ก่อนนะผมไม่รู้นะครับตอนที่ ปืนกิโลกับปืนไอ PP มันสามารถแต่งได้แล้วในอนาคตนะอันนี้ผมพูดถึงตอนนี้ตอนที่มันยังแต่งไม่ได้นะครับยังไง meta ก็ Fennec กับ Fennec กับ AK แล้วก็ M13 เหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับ Fennec เหมือนเดิมไม่ meta นี้ไม่เปลี่ยนแต่ถ้า มันมีการอัปเดตแบบว่าปืน2ปืนนั้นที่เข้ามาใหม่สามารถแต่งได้ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะแซง เขาเรียกว่าที่จะมาแบบแทน AK ได้อย่างเงี้ยครับผมไม่มั่นใจนะผมไม่รู้เลยนะต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่จาก ลึกๆในใจที่ผมเล่นมาแบบนานขนาดเนี้ยนะครับ ผมไม่รู้ดิผมเชื่อในตัวเองว่า Fennec กับ AK แล้วก็ M13 ไม่มีทางตกแน่ๆ ต่อให้ปืนกิโลกับปืน PP สามารถแต่งได้ก็ไม่มีทางล้มของเก่าได้นะครับผมในซีซั่นนี้นะ ผมไม่รู้นะนี่ผมเดาเองนะครับใครจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่ท่านเลยแต่ผมบอกได้เลยว่า ตอนนี้เพื่อนกลางโลกกันผมแล้วผมจะยิงยังไงผมจะพูดยังไงก็ไม่ถูก <laughs> เดี๋ยวขอโดดออกก่อนเดี๋ยวขอตั้งสติในการเล่นก่อนนะเดี๋ยว เฮ้ยพวกเองนี่ก็นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่ไหนจ๊ะ เองอยู่ไหนคะเนี่ยเฮ้ยข้างหลังโอ้โหดีนะมันไม่ยิงผมผมก็ยืนนั่งปั๊มเกาะตั้งนาน ขอซิ่งหนีกันซิ่งหนีกัน มาดีครับมาโอ้ยโหโดนไปทีนึงข้างหลังก็มีว่ะผมไม่กล้าเล่นว่ะ เฮ้ยมาดิวะ มาดิวะ กระโดดเข้าไปข้างในยังไงมันไม่อยู่ตรงไหนวะเนี่ยไอตัวนี้เนี่ย อ๋อมันวิ่งอ้อมบ้านเอ้ยนี่ไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยไปแล้วนะฮะโอ้โหตรงนั้นตัวนั้นเพื่อนก็ฆ่าไปแล้วนะครับ ก็นั่นแหละฮะจากประสบการณ์ที่เล่นมาผมเดาล้วนๆเลยนะ ใครมีความคิดเห็นยังไงลองบอกกันได้นะครับ หลังจากที่ผมมาลองเล่น Fennec เนี่ย ผมไม่ได้จับ Fennec นานใช่ไหมเนี่ยผมก็เลยลองมาจับ Fennec ดูนะครับ แบบ Fennec เก็บพื้น Fennec แต่งของคนอื่น หรือ Fennec ของตัวเองทั้งนั้นนะครับ ยังไงยังไง Fennec ก็ที่หนึ่งนะครับ <laughs> ลูกรักยังไงก็คือลูกรักอยู่ดีนะครับผมโอเคตรงนี้มีตัวอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเอาเสียงตีนงงหมดแล้ว นะครับ อาจจะมีกระตุกบ้างครับ อันนี้เป็นที่ผมนะครับ ไม่ใช่เป็นที่เกมนะครับ อันนี้รู้ได้เลย เพราะว่าผมยังไม่ได้ reset อะไรทั้งนั้นนะผมปกติก่อนที่จะอัดคลิปผมต้อง reset นู่นนี่นั่นก่อนนะนี่คลิปนี้คือลืม <laughs> นะครับ ก็ ประมาณนี้ก็คือผมไม่ได้จับ Fennec มานานมากนะครับ คือคลิปย้อนกลับไปดูได้เลยครับ คือผมเนี่ย คือสมมติคุณบอกว่าเฮ้ยพี่มึงไม่ได้จับ Fennec แค่ไม่กี่คลิป 6-7 คลิปอะไรเงี้ยนึกออกปะ 6-7 คลิปก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราะผมลงคลิปวันละคลิป แล้วคิดสภาพครับ กว่าจะได้1คลิปอะผมต้องเล่นกี่ตา <laughs> ผมต้องเล่นกี่ตากี่ชั่วโมงกว่าจะได้1คลิปฉะนั้นผมจะลืม Fennec แล้วไม่ได้จับ Fennec เยอะมากๆเป็น ก็คิดสภาพเอาแบบเกือบประมาณ 20-30 เกมได้เลยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับที่ไม่ได้จับ Fennec ก็เลยลองจับ Fennec ดูนะครับ กลับมาจับ Fennec ดูนะว่ามันยังเล่นได้อยู่ไหม ปรากฏว่ามันยังเล่นได้ครับ แล้วก็ยังเป็นปืนโกงอยู่นะครับในซีซั่นนี้นะครับ โอเค อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ แต่คลิปหน้านะครับ ผมจะเอากิโลมาเล่น <coughs> กิโลนะครับ ผมจะเอากิโลมาเล่นเพราะว่าผมชอบเล่นปืน ที่มันไม่ใช่ meta นะวินาทีนี้นะ ไม่ปกติผมเป็นคนชอบเล่นปืน meta เพราะว่ามัน คือผมเป็นคนตาม meta อยู่แล้ว เพราะปืน meta มันก็ดีแล้วมันก็โกงอยู่แล้วใช่ไหม M13 Fennec อะไรอย่างเงี้ย แต่พอทำคลิปแบบมันจะน่าเบื่อครับ เปลี่ยนปืนไปเล่นเรื่อยๆนะ ผมก็เลยชอบแบบนี้มากกว่า กลายเป็นชอบแบบนี้แล้วนะฮะในการทำคลิป แต่ถ้าถามว่าผมไม่ทำคลิปผมเล่นจริงจังแบบ สมมติมีคนจะเอาผมไปแข่ง หรือผมต้องการทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมจะไม่เล่นปืนพวกนั้นครับ ผมก็จะเล่น Fennec จะเล่น M13 พวกนี้แหละนะฮะก็คือปืนที่ผมเล่นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ด้วยการที่ผมทำคลิปนะก็เลย โอเค คลิปหน้ากิโลเจอกันนะครับ ผมเล่นแน่ๆนะครับ แต่ว่า อาจจะมีไม่รู้ ผมบอกไม่ได้ ไม่มั่นใจว่ากิโลจะมาหรือเปล่าในคลิปหน้านะ แต่จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ยิงไปแล้วนะครับโหพูดมากยิงมาก นะครับ พูดไปเรื่อยฟังไปเรื่อยแล้วก็ดูไปด้วยนะสนุกดีฮะ โอเค แต่ส่วนของไอ เล่นไปเล่าไปนะผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็ยังไม่มีผลตอบรับว่าใครอยากจะดูผมก็เลยอ่ะยังไม่ทำมันนะก็เลยเล่นเป็นปืนไปก่อนเรื่อยๆ ปืนนอก meta ก็ยังจะทำอยู่นะครับ HV HVR หรือ HV อะไร HVK นะฮะ HVAK นะผมก็ยังจะทำอยู่นะครับ แล้วก็ ICR1 แล้วก็พวกปืนต่างๆที่มัน นอก meta ผมยังจะทำอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีปืนใหม่เข้ามานะครับ ก็เลยทำคอนเทนต์ปืนใหม่ก่อนนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็เลยมาลอง Fennec สักเล็กน้อยนะฮะ ยังไงก็ meta เดิม ผมรับประกันนะ meta เดิม 100% ข้างหน้ามีตัวเรียบร้อย เรียบร้อยดิ ร่วงไปซะ meta เดิมนะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตื่นเต้นว่า patch นี้จะมีปืนใหม่ จะมาครองแชมป์ไหมไม่ต้องฮะ meta เดิม <laughs> เล่นให้เหมือนปกตินะครับผม โอเค เหมือนว่าตรงนั้นศัตรูจะแอบอยู่ ตอนนี้ผมฆ่าหมดเท่าไหร่แล้ว10 คนนะ12 คนใช่ไหม นะครับ12 คนแล้วนะครับ โอเค Fennec ก็ยังโกงอยู่เหมือนเดิมนะฮะโอ้โหเทพเจ้าแห่งความไวนะครับ Fennec ที่1เลยนะครับ โอเค มาดิครับ มาดิครับ เกาะแตกไปแล้วนี่ไง Fennec แต่งก็อย่างนี้ไง แป๊บเดียวเกาะ แป๊บเดียวเกาะแตก นะฮะ เกาะแตกเกาะแตกข้างหน้าเหลือตัวสุดท้ายเรียบร้อยเพื่อนเก็บไปได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ meta นี้ Fennec เหมือนเดิมครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็ อยากให้ผมได้ปืนอะไร หรืออยากให้ทำปืนอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้ หรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมที่รักบ๊ายบาย